ข้าวเม่าขึ้นมานอนที่นอนกับแม่เหรอลูกฮะ ขึ้นมานอนที่นอนกับแม่เก่งจังเลย แม่ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกนะคะแม่มองมาที่ที่นอนของข้าวเม่าก็ไม่มีข้าวเม่านะคะแม่ก็เลย มามองที่ตรงปลายขาแม่นะคะปลายเท้าแม่ข้าวเม่าจะมานอนที่ปลายเท้าแม่นะคะแม่ก็เลยเอาผ้ามาห่มให้เขา เห็นรอยเขาไปฉี่ที่กระบะทราย เขาไปฉี่ที่กระบะทรายนะคะ ข้าวเม่าอยากอยู่กับแม่นานๆใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ อยากอยู่กับแม่นานๆเหรอลูก เก่ง อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ป้อนน้ำหวาน เช้ามาก็ป้อนน้ำหวานนะคะ แล้วก็ป้อนขนมเลีย ที่ว่าเกี่ยวกับ เป็นเลือดนะเกี่ยวกับเลือดบำรุงเลือดนะคะเนี่ยเพิ่งจะหมดนั่งกินได้เลยนะคะ พอลงมาจากเตียงกระโดดลงมาเองเลยนะเก่งมากๆเลย ไปไหนต่อลูก ไหนต่อนอนก่อนไหมหรือยังไง นอนก่อนนะนอนก่อนนะลูก เดี๋ยวสายๆแม่จะเอาไปเข้าตู้ออกซิเจนนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากให้แมวเครียดก็ซื้อไว้ที่บ้านเองก็ดีนะคะคุณหมอบอกแบบนี้ตู้ออกซิเจนเอาแบบที่ราคาไม่แพงอะไรเงี้ยค่ะ แม่จะลองดูนะคะถ้าข้าวเม่า ยังเป็นแบบนี้ คือเขาหายใจอะไรปกติทุกอย่างนะคะเขาอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะ อ่อนแรงอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ขาดน้ำคุณหมอจับหนังคอเขาดูแล้วนะคะเขาไม่ขาดน้ำ เพราะว่าแม่เกียงให้น้ำเขาเรื่อยๆเลยนะคะแต่พอให้น้ำหวานเนี่ย รู้สึกว่าเขาก็ดีขึ้นนะคะ เขาดีขึ้นแล้วกลิ่นปากก็ลดลงน้ำลายก็ไม่ไหลแล้วนะคะตั้งแต่แม่ให้น้ำหวานแล้วก็ให้เขากินในสิ่งที่เขาอยากจะกินเนี่ย <laughs> คิดไปเองอีกป้อนข้าวก็กินเก่งมากเลยนะคะ กินเก่งมากๆเลย เดี๋ยวแม่เอานอนนะเดี๋ยวนอนนะลูกนะ นอนพักนะเพิ่งจะกินเสร็จนอนนะ นอนไหม เมานอนไหมลูกน้องไม่อยากเดินใช่ไหมครับ โอ้จะนอนจะนอนโอ้จะนอนแม่โอ้จะนอนแม่เอานอนนะ นอนนะ เมานอนนะ นอนพักก่อนนะลูก นอนพักก่อนนะครับ ไม่ต้องห่มผ้าหรอกเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อน ได้เวลาป้อนข้าวกันแล้วนะคะ เมื่อกี้กินขนมเลียไป แล้วก็นอนพักผ่อนไปพักหนึ่ง แล้วก็มาป้อนข้าวนะคะ กินเก่งมากเลยนะคะ แม่ซื้ออาหารแมวป่วยที่โรงพยาบาลมาให้กินนะคะ คุณหมอบอกว่าข้าวเม่ากินได้ ก็เลยเนี่ยค่ะ ซื้ออาหารแมวป่วยมา ลองดูกระป๋องหนึ่งอะนะคะ เขากินเก่งมากเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนที่กลับจากที่ไปเข้าตู้ออกซิเจนอะนะคะ กลับมาแม่ป้อนข้าวนี่หมดไป เยอะเลยนะคะ กินเก่งมากๆ คำค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่ามันติดช้อนนะคะ มีติดช้อน เขากินไปได้ไม่หมดนั่นหรอก แต่ว่ามันมีติดช้อนนะคะ <laughs> ดูมันจะใหญ่ กินเก่งนะคะ ป้อนนี่กินเอากินเอาเลยนะคะ เม่าคงอยากอยู่กับเราอะนะคะ แต่ไม่อยากไปอยู่โรงพยาบาล เพราะเขาไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเหมือนเขาแบบไม่เอาเลยนะคะ เขาเครียด เนี่ยค่ะ มีจอมป่วนมาแอบดูตลอดเลย มะลิน้อย มาแอบดูตลอดเลย อยากกินมั่ง <laughs> ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะคะ แม่ก็เลยเร่งภาพให้ไวหน่อยนะคะ ข้าวเม่าเนี่ยเขาเป็นแมวที่ไม่ เลี้ยงไม่ยากนะคะ เอาความที่ว่าเลี้ยงยากไม่ยากนะคะ คือเขาไม่เคยทำร้ายแม่ ข้าวเม่าไม่เคยทำร้ายแม่ ไม่เคยกัดแม่ ไม่เคยเกเรแม่ แม่ทำอะไรให้นี่เขายอมหมดเลยนะคะ ป้อนข้าวป้อนยาป้อนอะไรเขายอมหมดนะคะ ข้าวเม่า เขาเป็นเด็กน่ารักมากเลยนะคะ แล้วข้าวเม่าเนี่ย เหมือนกับคนแก่ ที่เจ็บป่วยอะนะคะ อย่างนั้นเลยนะคะ แม่เกียงคิดว่าแม่เกียงกำลังดูแลคนแก่เอาดีกว่าเนาะ คนแก่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่อยากจากลูกจากหลานไปประมาณเนี้ยค่ะ เขายังอยากจะอยู่กับเราอยู่นะคะ แม่เกียงก็เลยต้องดูแลให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่แม่เกียงจะทำได้ ก็จะไปเข้าตู้ออกซิเจนเรื่อยๆนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าการเข้าตู้ออกซิเจนเนี่ยจะมีผลเสียตรงที่ว่า ถ้าเข้าบ่อยๆเนี่ย ถ้าเข้าแล้วออกมาเนี่ย เขาเจออากาศที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์อะ ทำให้เขาเหมือนกับว่า จะไม่ค่อยดีกับเขาเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าอยู่ในตู้ออกซิเจนอากาศบริสุทธิ์อะนะคะ แต่คุณหมอก็แนะนำแหละว่าให้แม่ซื้อ แต่ก็มี FC แนะนำแม่มาเหมือนกันนะคะ ให้ซื้อไม่แพงนะคะ FC บางท่านเขาก็ซื้อประมาณ 3-4 พันประมาณนี้ก็มีนะคะ ตู้ออกซิเจน แต่เราเดี๋ยวแม่เกียงก็ต้องดูอีกทีก่อนนะคะว่ายังไง ถ้าพอจะซื้อได้แม่เกียงก็จะซื้อนะคะ ให้กับข้าวเม่า ได้แบบว่าเหมือนเวลาเขาอ่อนแรงค่ะ เขาเหมือนคนแก่เนาะ พออ่อนแรงมาแล้วเขาก็เหมือนกับไม่มีแรง แต่ว่าการระบบหายใจของข้าวเม่าดีอยู่นะคะ ดีอยู่ น้ำก็ไม่ขาดเพราะว่าแม่เกียงจะป้อนน้ำตลอดเลยนะคะก่อนที่เขาจะไม่สบายเนี่ยก็ต้องป้อนน้ำตลอดเหมือนกันค่ะคือป้อนให้บ่อยมากคุณหมอบอกให้ป้อนน้ำบ่อยๆนะคะ พอไม่สบายเนี่ยแม่เกียงถึงให้ป้อนน้ำแดงว่าคุณหมอบอกว่า ป้อนน้ำแดงเขาคล้ายๆว่าเขาขาดน้ำหวานขาดกลูโคสประมาณนี้เนาะค่ะคุณหมอให้ป้อนน้ำหวานเข้าไปอะค่ะ ก็ ดีขึ้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าข้าวเม่าดีขึ้นเขาก็โดดขึ้นไปนอนบนที่นอนกับแม่ได้นะคะเมื่อคืนนี้ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำได้เองนะคะ แล้วก็ ลงจากเตียงก็โดดลงเองนะคะเก่งมากๆ ข้าวเม่าเก่ง มีความอดทนสูงนะคะ แม่เกียงก็จะดูแลข้าวเม่าไปเรื่อยๆนะคะก็ถ้าไม่จำเป็นก็คงไม่เอาไปนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็ดูแลอย่างนี้แหละประคับประคองดูแลกันไป เผื่อเขาฟื้นคืนมาเนาะ เนี่ยค่ะกินหมดชามเลยเก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆอร่อย กินหมดชาม ตลอดเลยนะคะ กินเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดกันหน่อย เช็ดเหมือนดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าคนแก่ที่เขา ป่วยหนักๆอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ให้น้ำกินนิดนึงพอล้างปากนะคะ เดี๋ยวค่อยให้น้ำทีหลังอีกต่างหากนะคะเพราะว่าเขากินข้าวไปเยอะแล้ว แค่ให้น้ำพอล้างปากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาหลังกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยข้าวเม่าจะไม่ชอบกินน้ำ แม่จะให้แค่ล้างปากนิดนึงก็พอเลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่ไงหล่อไหมครับหน้าตายังสดใสอยู่เลยนะคะ หน้าตาเขายังสดใส แต่ว่าร่างกายเขาอ่อนแรงร่างกายเขาไม่ไหวนะคะ หน้าตาเขายังสู้ใจเขายังสู้และกินข้าวได้ ดูหน้าตาข้าวเม่านะคะ ข้าวเม่าเก่งมากๆแม่จะบอกรักเขาหอมเขานะคะ เพราะว่าเขาต้องการความรักตรงนี้จากเราเยอะๆให้กำลังใจให้เขาเยอะๆนะคะ อันนี้แม่ที่แม่พูดอย่างนี้คือไม่ใช่แม่แบบว่า สร้างละครหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะคะนี่ก็ตามจริงนะคะคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามแม่ก็จะรู้นะว่าอันเนี้ย แม่ทำจริงแม่ดูแลน้องจริงๆแม่รักเด็กๆจริงๆไม่ได้รักเพื่อสร้างละครให้ FC ได้ดูไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะเรารักจริงๆดูแลน้องจริงๆ คือ FC ทุกท่านที่ติดตามแม่ก็จะรู้แหละถ้า FC ทุกท่านที่รักแม่อยู่นะคะคงจะรู้แหละว่า แม่รักเด็กๆจริงๆอะนะคะ ก็คือให้ลูกเด็กดูสุขสบายขนาดเด็กป่วยเนี่ยแม่ยังต้องดูแลให้เขาให้ดีที่สุด อย่างสมใจอะสมใจป่วยคอเป็นคอแบบเป็นก้อนเลยนะคะแม่ยังดูแลรักษาเขา นะคะจนเขาหาย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็หวีขนให้กันทำอย่างนี้แหละหวีขนให้กัน เขาเหมือนกับ คนแก่ป่วยไม่มีแรงและนอนติดเตียงประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นอน อากาศมันร้อนนะคะ ก็เลยไม่ห่มผ้าดีกว่า เพราะว่าหมอเคยบอกว่าแมวอ่ะเขามีขนเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องไปห่มผ้าให้เขา นะคะ แม่เกียงก็เลยไม่ห่มผ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รักและเป็นห่วงข้าวเม่านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ